มาวัยรุ่นที่ค้างกันไว้ตามสัญญาที่ค้างกันไว้ที่คุ้นเคย ไม่ควรจะคุ้นเคยนะเนี่ยไม่ควรจะเจอกันบ่อยขนาดนี้เจอกันเร็วเกินโอ้ยเนาะมา มีอะไรบ้างนะ ขนมปัง กะปิกะปินะ ไม่ใช่นิวเทลล่าเพิ่งแกะหมาดๆเลยกะปิแท้ๆเลยครับผม แล้วก็นมข้นนะก็เรียกว่ามีการเปลี่ยนแผนนิดหน่อยเขาเรียกว่าอะไรนะอันนั้นน่าจะโดนยกเลิกไปเนาะมาลุยกันเลย ไม่พูดพร่ำทำเพลงมา โอ้โห นี่ไม่ใช่นิวเทลล่านะกะปินะครับผมกะปิแท้ๆกะปิแท้ๆ80%ด้วย โอ้โห ดูสภาพ โอ้โห ดู โอ้ยเนาะมาแต่ละอย่างแหม จัดมากันมาแต่ละอย่างนะวัยรุ่น โอเค โอ้โห อ่ะสองแผ่นนะ ทีเดียวเลย ทีเดียวเลย จะได้จบไปวะโอ้ยนี่นะ นี่นะ เดี๋ยวหาว่าผมไม่นั่นอีก สภาพ โอ้ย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 แล้วก็เอาแข็งใจโอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวเค็มจัดเลยครับเค็มมากโอ้ยโอ้ยโอ้ยรอไหมเนี่ยอ๋อเค็มปึ๊บเลยเค็มปึ๊บเลยอ๋อมากับโอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวไหมอ่ะกัดมันกัดมันไม่มีความหวานของนมข้นเลยมีแต่กะปิ พวกกูก็มีคือว่าน่ะกะปินะ โคตรเค็ม อย่างเค็ม มันครับกัดใจ กัดฟันอย่าหาผมเบี่ยงอีกรอบนี้ต้องให้หมด เผื่อรอบหน้าไม่ไหวแต่รอบหน้าไม่มีละรอบหน้าไม่มีแน่นอน แต่แว็กผลนะเดี๋ยวอาจจะแบบว่าขอเป็นพรุ่งนี้นะ ดูตรงละ โอเคแบบ โอเค ไม่ไหวเอง ฝากใจกันไหม ฝากใจกันไหม ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวเค็มมาก เค็มมาก โอเค เขาหน้าจะไม่เกิดขึ้นอีกหลังจากแบ็คคนแล้วเนี่ยจะไม่มีอีกแน่นอน ไม่ถึงรอบต่อไปเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่กันในไลฟ์ต่อไปเนี่ยบวกตึงๆยาวๆโอ้ยไม่ไหวละ